สวัสดีครับผม Chakkree ตยวงศ์สุวรรณแห่งช่อง Civil Engineering Studio นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวซอฟต์แวร์ใหม่ซึ่งกำลังพัฒนาอยู่นะครับ อันนี้ผมมาใช้เป็น Visual Studio นะครับ ใช้ Visual Studio แล้วตอนนี้ก็เลือกใช้เป็น ภาษา Visual Basic นะครับ เป็น Visual Basic จริงๆเขาว่ามันควรจะไปใช้ C Sharp นะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยมีความคุ้นเคยเท่าไหร่ ก็เลยยังติดอยู่กับตัวภาษา Visual Basic อยู่นะครับ เดี๋ยวก็คงว่าพยายามจะ move ไป เนื่องจากว่ามีข่าวว่าเขาจะ support เฉพาะภาษา C Sharp แล้วนะครับ ส่วน Visual Basic ก็ยังพอเล่นได้เขาว่าอย่างนั้นนะครับ แต่เท่าที่เล่นมามันก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เลยใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง ตัวโปรแกรมตัวใหม่ที่ผมกำลังพัฒนาอยู่นะครับ มาดูตัวโปรแกรมนะครับ ผมคาดการณ์ว่าตอน distribute ไปเนี่ยถ้าผมไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ ผมน่าจะกระจายเจ้าตัว สี่ ตัวนี้ไปนะครับ ก็คือจะเป็นตัวตัว run นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว library ติดไปอีกตัว สอง ตัว ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว config เป็นตัวสำหรับถามว่าใช้เป็นในตัว .NET เบอร์อะไรนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็น .NET Framework เบอร์ ห้า นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ดัต drop ต่ำกว่านี้แล้วมันจะยังพอรันได้ไหม แต่เข้าใจว่าตัวนี้ปัจจุบันทุกคนก็จะเป็น .NET Framework รุ่น ห้า นะครับ เพราะว่ายังไงกราฟิกต้องใช้ memory น่าจะพอเยอะพอสมควรนะครับ เอาละครับ คราวนี้เราก็จะลองรันเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะทำการดับเบิลคลิกเลยนะฮะ พอดับเบิลคลิกเสร็จโปรแกรมก็จะเปิดขึ้นมาครับ โปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรมง่ายๆ ก็คือไม่ได้ทำการติดตั้งอะไรไว้นะครับ เดี๋ยวขยายหน้าจอเต็มก่อนนะครับ ผมก็จะ fix ไอตัว หน้าต่าง ตอนนี้กำลังทดลองอยู่ครับ ก็เลยว่าวางวางไปก่อนจะละเกะละกะนิดนึง ประเด็นที่ผมใช้คุณดูก็คือตัวไอ้โมเดลเนี่ยครับ จะเห็นได้ว่าเราใช้ Visual Studio สองพันสิบเก้า เนี่ยพัฒนาโดยใช้พื้นฐานบน framework ของ Windows Presentation Foundation นะครับ หรือ ดับเบิลยู พี เอฟ นะครับ โดยใช้โค้ดที่เขียนภายในตัวนี้เป็นตัว มันออกเสียงว่าไงดีนะ เขาบอกว่าให้ออกเสียงเป็นตัว XAML นะครับ เป็น XAML X A M L นะครับ X A M L XAML เขาให้ออกเป็น Z Z อะไรประมาณนี้ฮะ งั้นผมก็จะออกเสียงคล้ายๆกับ XAML เอาละครับ คราวนี้มาดูที่ตัวโปรแกรมนะครับ โปรแกรมตัวนี้เจ๋ว่าผมจะทดลองทำเจ้าตัวป้อมยามขึ้นมาครับ ผมอยากจะได้โมเดลขึ้นมานะครับ ทีนี้โมเดลตัวนี้ผมใช้ตัวสำเร็จรูป toolkit ช่วยก็คือไอ้ปุ่มที่เห็นตรงนี้ฮะ ผมไม่ได้เขียนนะ ผมใช้สำเร็จรูปครอบเลยก็คือตัว Helix นะฮะ Helix ตัว Helix นี้ไปดาวน์โหลดได้นะครับ ใครที่สนใจมัน มันมีเว็บไซต์คู่มืออยู่นะครับ เราก็ค่อยๆแกะตามมีคนเขียนอธิบายไว้ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเวลาติดตั้งนะครับ เราก็ติดตั้งผ่านตัวโปรเจกต์ได้เลยครับ ถ้าเราติด Visual Studio ไว้แล้วนะครับ มันก็จะมีตัว Manage NuGet เนี่ยครับ แล้วก็เรียกเลยครับ ตัวนี้ผมติดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ติดก็ทำการติดตั้งตามกระบวนการ อันนี้ผมก็ขอ บอกคร่าวๆแล้วกันฮะว่าผมใช้เจ้าตัว ทรี ดี ตัวนี้ด้วยตัว Helix นะครับ ผมกด Alternate ค้างไว้พร้อมกับคลิกเมาส์ด้านซ้ายนะครับ เออคลิกเมาส์ขวาครับ มันจะทำการปรับมุมของตัว Perspective นะครับ ถ้าใครต้องการเป็น Isometric ก็กด Alternate ค้างไว้แล้วก็เลื่อนเลื่อนบีบบีบเข้ามาฮะ มันจะเป็นเลื่อนมุมนะฮะ ใช้ตัวเมาส์ขวาครับ เมาส์ขวา เอาละครับ อันนี้ผมชอบเป็น Perspective ผมจะดึงมาให้ไกลหน่อยแล้วกันนะครับ จะได้ว่าโมเดลตัวนี้ผมก็จำลองสภาพขึ้นมานะครับ อันนี้ผมก็ใช้คำสั่งของโมเดล ทรี ดี ที่อยู่ใน Visual Studio มันเตรียมไอตัวการเขียนไว้หมดแล้ว เรามาดูตัวประเด็นเลยครับ ผมก็เลยทดลองดูว่าผมจะสามารถทำโปรแกรมลักษณะของโมเดลลิ่งแล้วก็เป็นลักษณะเลียนแบบให้มันคล้ายๆลักษณะ BIM เล็กๆนะครับ ก็คือเป็นองค์ประกอบ อันนี้ผมก็กะว่าทำเสร็จผมจะไว้ใช้สอนนะครับ เพราะว่าเวลาเรา สอนนักศึกษาเนี่ยเราจะต้องกำหนดขนาดเนี่ยให้มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ ทีนี้เวลาปรับเปลี่ยนไปเราต้องมานั่งคำนวณใหม่อยู่หลายตัว ผมก็เลยจะทดลองดูว่าเดี๋ยวเขียนดูไปแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้จะทำการ เขียนเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือถ้าดูบริเวณค่าทดสอบของเรานะครับ เดี๋ยวจะเห็นได้ว่าค่าบริเวณนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวค่าป้อนนะ เดี๋ยวต่อไปผมก็คงจะย้ายไว้นิดนึง นี้ผมจะลองปรับตัวเลขดูฮะ ห้าร้อยมิลลิเมตรนะครับ พอปรับตัวนี้เป็น ห้าร้อยมิลลิเมตร ปัจจุบันมันจะยังไม่เปลี่ยน ถ้าผมตอบว่าสร้างโมเดลฮะ มันจะทำการปรับใหม่ให้ความยาวด้าน แอล เอ็กซ์ นะเป็น ห้า เมตร หรือถ้าผมปรับไอตัว แอล วาย นะครับ ให้กลายเป็น ห้า เมตร แล้วกดสร้างโมเดลใหม่ มันก็จะขยับโมเดลเราฮะ ให้กลายเป็นป้อมยามยาว ห้าคูณห้า เมตรนะฮะ ทีนี้ผมยังไม่ได้เชื่อมตัวเข้าไปกับตัวเพจตัวนี้นะครับ ถ้าเชื่อมเข้าไปเดี๋ยวก็ว่ากันอีกที ส่วนตัว tree ผมเตรียมเอาไว้ ก็ยังไม่ได้เชื่อมโค้ดเข้าไปนะครับ ก็จะมีเส้นกิจ เดี๋ยวผมจะลองออกแบบเส้นกิจดูว่ามันจะป้อนยังไงนะครับ ส่วนหลังคานะครับ ก็จะมีพวกพื้นนี่ยังไม่ได้วางพื้น เดี๋ยวจะวางโมเดลพื้น เอส หนึ่ง ลงไป ผมอยากจะให้มันคลิกแล้วก็มีรูป detail แสดงด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าตัว อาร์ บี หนึ่ง เนี่ยฮะ เวลาคลิกแล้วก็น่าจะขึ้น detail เดี๋ยวเรามาโชว์วันหลังแล้วกันนะครับ วันนี้เราก็จะได้คร่าวๆเท่านี้ก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดต้องการปรับสีโมเดลก็ drop ลงมาเลยฮะ ปรับเป็น Gainsborough ก็ได้เป็นสีออกเทาๆควันบุหรี่ ปรับเป็นสี brick ตัวนี้ก็ออกมาเป็นสีออกนวลๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็น dark เอ่อ green sea green แต่เป็น maroon ตัวนี้นะครับ มันจะดูดำๆหน่อยครับ โหดๆหน่อย เดี๋ยวผมต้องไปคัดเลือกสีนิดนึงนะว่าผมจะชอบสีประมาณไหนนะครับ ก็เอาไว้ดูเปลี่ยนแต่งสีเล่นๆนะ อันนี้ก็เป็นโมเดลแบบง่ายๆนะครับ ก็เป็นโปรแกรม BIM ที่แบบเรียกว่าอะไรดีฮะ สั่งตัดแล้วกันนะ เหมือนกับเสื้อผ้าตัดเองฮะ อยากได้อะไรตัดเอง เดี๋ยวผมจะค่อยๆเขียนเพิ่ม ไปดูที่เจ้าตัว Visual Studio นะครับ ผมจะดูโค้ดเห็นได้ว่าเวลาเราเขียนโค้ดพวกนี้ เราก็ต้องวางตัวนี้ไว้ ส่วนนี้จะเป็น Helix นะฮะ ส่วนโค้ดที่วางลงไปในส่วนของ Helix นะครับ ถ้าดูตัว source code มันก็จะเป็นตัว ต้องดูตัว source code ตัวนี้ ถ้าเป็น Helix ตัวนี้ต้องขอ view code เขาอ๋อ ต้องดูตัวนี้ฮะ คลิกที่ตัวข้างล่างฮะ อันนี้ผมอยู่ใน Design Mode งั้นใน Helix ตัวนี้ผมก็จะบรรจุพวก Geometry ลงไปนะครับ พวกโมเดล ทรี ดี Group เหงื่อออกใช่แล้วฮะ กว่าจะป้อนข้อมูลพวกนี้ลงไปได้ใน Mass แต่ละตัวเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้ก็ต้องศึกษาแบบ coding จะดีกว่าฮะ ถ้าศึกษาแบบ coding ก็คือเราจะสามารถวางไอ้เจ้าตัวของเอ่อ add box อะไรเข้าไปได้อันนั้นจะสะดวกกว่านะครับ ก็แนะนำว่าใช้เป็นพวก add box เดี๋ยวศึกษาไปนะครับ ถัดมานะครับ ถ้าเราทำการออกแบบตัวถัดมาก็คือวางตัว tree view ฮะ ตัวนี้คือเป็น component tree view component tree view ตัวนี้ก็จะทำการ add เข้ามา เดี๋ยวขอโทษที ปรับตัว XAML mode อ่านี่ฮะ มันจะคล้ายๆของการเขียน เอช ที เอ็ม แอล นะ ต้องศึกษาโค้ดเพิ่มเติมนิดนึง คือผมเคยเห็นผมเขียนโฮมเพจมาแล้ว มันจะมองเหมือนกับการเขียนโฮมเพจนิดนึงฮะสำหรับคนที่ชอบเขียนโปรแกรมนะครับ เอาละครับ คราวนี้เรามาลองดู Design View ตัวต่อมาก็คือตัวแปลนนะ ตัวแปลนตัวนี้ผมก็ใช้วิธีองค์ประกอบก็คือใช้ rectangle ใช้เส้นอะไรประกอบเข้าไปนะครับ ถ้าดูเป็นซอสก็เห็นได้ว่าผมก็จะวาง rectangle แล้วก็บอกตำแหน่งมันนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะสั่งให้โปรแกรมมันขยับค่าพารามิเตอร์พวกนี้ฮะ เพื่อให้มันสอดคล้องกับค่าที่เราป้อนเข้ามาในเจ้าตัวแปรนะครับ ว่าถ้าเกิดปรับตัวแปรไปแล้วไอ้ตารางพวกนี้ควรจะปรับนะครับ แล้วพวกรูปพวกนี้เดี๋ยวผมจะวาดเพิ่มนะครับ เพื่อให้เป็นแปลน ถ้าคลิกแปลนหลังคาควรได้แปลนหลังคาหลังคาคลิกชั้นล่างควรได้ชั้นล่าง คลิกฐานรากอ่ะตอนนี้ปัจจุบันเราอยู่ฐานรากแบบนี้เป็นต้นนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็รีวิวซอฟต์แวร์ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ส่วนใครสนใจก็โพสต์ลงในคอมเมนต์นะครับ ว่าถ้าอยากทดลองตัวรุ่นนี้ รุ่นนี้มันยังไม่มีอะไรมาก แต่ถ้าอยากทดลองโพสต์ลงในคอมเมนต์ได้นะครับ ว่าอยากได้ไปทดสอบคลิกเล่นๆนะครับ คือใจผมว่ากะให้มันสมบูรณ์กว่านี้หน่อยแล้วค่อยปล่อยออกไปนะครับ ก็ใช้ดูได้ครับ แต่มันยังสร้างไม่ได้ครับ เป็นเรียกว่าวิวอย่างเดียวครับ เป็นการทดสอบแนวความคิดของการเขียนโปรแกรม BIM ขั้นพื้นฐานนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวรอพบกับโปรแกรมต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ